สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้พี่แจ็คมีน้องชายมาแวะหานะคะ มาตัดผมเนาะกับช่างเต้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ชื่อน้องม่อนนะคะ น้องม่อนเป็นน้องชายของน้องมิ้นท์ชาลิดานะคะนางเอกเรื่องคิวบิกนะคะ วันนี้มาทำผมสูงขึ้นหรือเปล่าคะ
สูงเอ่อก็สูงขึ้นมาสองสามเซน
สองสามเซนนะคะ
ร้อยแปดสิบแล้วครับ
ร้อยแปดสิบแล้วนะคะ
ใช่
ตัดกันตั้งแต่
เด็กๆเด็กๆเลย
เด็กๆกันนะคะ ค่ะวันยังไงพี่แจ็คอยากฝากน้องๆ follow ไอ จี น้องชายด้วย เดี๋ยวพี่แจ็คจะเขียนแท็กนะคะม่อนอะไรนะ
ม่อนธนัชชัยครับผม
ม่อนธนชัยนะคะ ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
เอ่อตอนนี้จบม หกเอ่อเตรียมจะเอ็นเข้าจุฬาครับ
อุ้ยใกล้แล้วทีนี้เราจะใกล้กันอีกแล้ว
ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยววันวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาพี่แจ็คเปิดตัวร้านนะคะ ที่ตรงสยามสแควร์วันหน้าพารากอน เดี๋ยวจะให้เขาเปิดพุงให้ดูค่ะพูดเล่นนะคะ จะให้น้องมาเดินแบบผมให้นะคะ เจอกันเอ้ยเดี๋ยวขอดูท้ายทอยนิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะ รีวิวนะคะสำหรับผู้ชายที่ผม ผมอยากโศกและผมเยอะมากหนาๆฟูๆนะคะ อย่างเงี้ยตัดอย่างเงี้ยทุยนิดนึง นิดนึงอ่ะ แอะโอเค ทรงผมนะคะ
เยี่ยมมาก
ใช่เชื่อพี่เชื่อน้องมอนนะคะไม่หลอกแล้วทีนี้ร้านพี่แจ็คอะอยู่อยู่บน
ครับผม
บี ที เอส อนุสาวรีย์อีกหนึ่งร้านนะคะ ตัดซอย สองร้อย บาทนะคะ ให้เพื่อนๆผ่านไปมาสะดวกยังไงไปแวะตัดที่นู่นนะคะ แล้วถ้าคนไหนสะดวกมาสยามมาแวะหาพวกพี่ด้วย เจอกันค่ะ